เรามาดูนะคะว่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนมีสิ่งสำคัญใดอยากบอก หรืออาจจะเป็นการเตือนคุณในช่วง 3-6 เดือนนี้บ้าง มีหรือไม่ โอ้ พระราหูมาใบแรกเลยค่ะ มองว่านะคะสิ่งที่เจ้าที่เจ้าทางอยากที่จะบอกในช่วงนี้ ก็คือในเรื่องราวของอารมณ์ ในเรื่องราวของการจัดการอารมณ์ความรู้สึก หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์ การทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าความไม่เข้าใจกันกับปัจจัยภายนอกปัจจัยรอบข้าง เนี่ยค่ะ แต่ทีเนี้ยค่ะสิ่งที่ท่านอยากที่จะบอกอะถ้ามันมีพลังงานหรือว่า energy อะไรบางอย่างแปลกๆที่คุณรู้สึกสัมผัสรับรู้ได้อะท่านอยากที่จะบอกคุณว่าคุณเป็นคนที่มีพลังงานในสายดุอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายดุได้เนาะพระราหูหรือแม้กระทั่งเจ้าที่เจ้าทางอะที่คอยโปรเทคคุ้มครองคุณจากอำนาจของภูตผีวิญญาณหรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านั้นอะอยู่เสมอค่ะ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกแปลกๆไม่โอเคไม่ปลอดภัยเนี่ยคุณสามารถที่จะคอนเน็กกับพลังงานของท่านได้นะคุณดูนะขึ้นมาเป็นรูปสิงห์อะท่านอยากบอกว่าแบบคุณมีอำนาจคุณมีพลังคุณมีอำนาจที่อยู่ภายในในการโปรเทคอะจากภูตผีวิญญาณหรือว่าสิ่งที่มันไม่ดีในทุกๆพลังงานโอ้โห คุณได้ท้าวเวสสุวรรณด้วย พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแบบสตรองมากๆอ่ะไม่ว่าคุณเป็นใครก็ตามเนาะเจ้าที่อยากที่จะบอกว่า คุณอ่ะเป็นคนที่มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานที่ดีที่คอยโปรเทคจากอำนาจของภูตผีวิญญาณ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นในทุกๆรูปแบบพลังงานอะไรก็แล้วแต่ที่แอบแฝงเข้ามาหลอกหลอนคุณเป็นอะไรที่แบบว่า เข้ามาได้ยากอ่ะ แล้วก็โชคลาภตรงนี้ขึ้นมาบอกว่าหลายคนอ่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภหรือว่าสิ่งที่ดีอะไรบางอย่างเนาะ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเจ้าที่หรือว่าถ้าคุณไปมีขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าเจ้าที่ที่บ้านเอาไว้อ่ะคุณก็อาจจะมีโอกาสได้รับโชคได้รับลาภอะไรบางอย่างได้เหมือนกันค่ะที่ขึ้นมานะคะ